โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท อยู่ดีๆคุณไปตัดสินใจคบกับเขาทำไม
คือมันเรื่องมาจากว่าไอตอนที่เทพลีลา
เดี๋ยวนะคำถามคุณน่ากลัวคุณตัดสินใจไปคบเขาทำไม
คุณดูดิคุณดูคุณสงกรานต์เนี่ยน่ากลัวนะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ย
ถ้าเป็นพี่วิลลี่กับผมเนี่ยว่าไปอย่างไง
นี่
ถ้านิยามคำว่าปิงปองศิรศักดิ์อะ ลุง
ลุง
สมมติว่าผมก็จะซื้อกีตาร์ตัวนี้ไหมลุงว่าดีไหมโอ้ยสมัยก่อนนะซื้อมาละกีตาร์ตัวเนี้ยแต่ก่อนเคยใช้เนี่ยผมไปเล่นกับพี่คนนั้นพี่คนนี้ไม่และคำตอบอยู่ไหน
สงกรานต์เนี่ยอยู่ในโหมดหน้าโหดแต่อยู่ในโหมดน่ารักนี่จริงไหม
จริงผมว่าไม่จริง
เดี๋ยวดูลุคนี้นะ
ผมว่าไม่จริง
ข้างหลังนี่ต้องมีพกซิกซาวเวอร์หรืออะไรสักอย่างอ่ะเข้าใจป่ะ
คือประมาณปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเพลงฮิตอยู่เพลงหนึ่งชื่อว่าเพลงเกินปุยมุ้ยคือหลายๆคนพอได้ยินคำว่าเกินปุยมุ้ยเนี่ยเขาจะนึกถึงหน้าผมจะเป็นส่วนใหญ่ว่าแบบมันต้องคนอย่างลุงปองมันถึงจะแบบ
ปุยมุ้ยได้
ถึงจะเขียนอะไรแบบมึงอย่างนี้
รู้จักไหมปุยมุ้ยอ่ะไปไหม
ไปอ๋อเหรอไปไหมปุยมุ้ยเหรอ
เกินไปไหม หรือเกิน
เกินไปไหม
เกินไปไหมเกินปุยมุ้ย
ปุยมุ้ยอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้คุณแต่งดีเพลงอ่ะ
ใช่
ครับครับครับ
มันไม่ใช่เขาแต่งอะสิ
เอาเหรอ
ใช่ นี่คนนี้
เขาเป็นคนน่ารักงั้นเลยเหรอ
ใช่เนี่ยเขาเป็นคนเริ่มต้นไอเดียทั้งหมดของเพลงเกินปุยมุ้ย แล้วเขาก็เป็นคนเขียนคำว่าเกินปุยมุ้ย แล้วตอนอัดร้องเขาก็เป็นคนคุมร้องเกินปุยมุ้ย
โอ้ออกแนวน่ารัก
เฮ้ยโอ้โหเรื่องนี้สนุกมาก
ก็ว่าไปสิ
ทำไมเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องเป็นเกิน
เกิดอะไรขึ้น
ลองคิดว่าเป็นห้องอัดนะครับ
ปุยมุ้ย
ครับ
ห้องอัดเนี่ยมันก็จะมีตรง controller ใช่ไหม
ครับ
ซึ่งไอเนี่ยมันก็จะนั่งอยู่ที่ตรง controller นักร้องเขาก็จะอยู่ในห้องอัดแล้วมันก็จะชอบมีโซฟาอยู่ด้านหลังอะนึกออกไหมครับที่แบบว่านั่งคุมอะผมก็นั่งรอมัน มานั่งรอไอ้นี่ก็อัดเกินปุยมุ้ยน้องเอ้ยจิรัตน์เขาก็ร้องเนี่ยเฮ้ยมันจะเกินปุยมุ้ยอันนี้ก็แบบ เฮ้ยมันยังไม่ค่อยดีมันต้องแบบเกินปุยมุ้ยเยอะอย่างเงี้ย
อ๋อเขาจะเป็นคนแบบ
แล้วแบบเหมือนเลี้ยงเด็กอะเหมือนเลี้ยงเด็กแล้วพอคุยกับเอ้ยก็เอ้ยจะไม่หนีมันจะไม่อยากเลย นี่มันก็ได้เลยนะเว้ย
ออกแนวน่ารักเลย
น่ารักทั้งนั้นแล้วมันก็จะมีตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนแล้ว ไม่รู้แซวมากว่าเมื่อก่อนมันจะมีตุ๊กตามือฮิปโปอยู่ตัวหนึ่ง
เอาไว้ทำอะไร
ตุ๊กตาฮิปโป
บางทีมันเวลามันคุยกับเอ้ยมันก็หยิบตุ๊กตาฮิปโปมาคุย
เป็นใส่ข้อมืออย่างเงี้ยเหรอแล้วก็คุยอ่ะออกแนว
แล้วก็งงงของมันแล้วผมก็แบบ
เห็นบอกว่าเวลาอยู่ในห้องอัดก็สามารถคุยกับฮิปโปได้
นึกภาพผมออกไหมนึกภาพผมออกไหมผมนั่งอยู่ข้างหลังอะแล้วผมก็นั่งดูมันแล้วก็
ครับ
<laughs>
ทำไมเพื่อนเราเป็นแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้ว
ไม่ใช่มันคือเราอ่ะก็ต้องอัดคุมร้องไงพี่
คุมร้อง
การคุมอัดร้องเนี่ยเราก็ต้องให้ได้ที่แบบที่เราคิดไว้ว่าเฮ้ยมันน่าจะร้องประมาณนี้แบบนี้ทีเนี้ยเวลาการสื่อสารกับคนที่ร้องอ่ะเราก็ต้องให้มันแบบได้บรรยากาศนั้นด้วยไง
ครับ ไหนทำเด้สมมติผมร้องไม่ได้ต้องร้องปุยมุ้ยยังไง
ปุยมุ้ยใช่ไหมว่าพี่จะร้องเพลงนี้ใช่ไหมไหนพี่ลองร้องมาก่อน
เกินปุยมุ้ย เกินปุยมุ้ย
มันไม่ได้
ยังไงทำ
มันต้องเป็นเสียงสอง
เกินปุยมุ้ย
ทีนี้ลองใส่ inner ชินจังเข้าไปด้วย
เกินปุยมุ้ย
ไม่ใช่ ไม่ต้องขยับตัว
เต้นขึ้นก้น
อ๋อไม่ต้องขยับตัว
ไม่ต้องขยับตัวไม่ต้อง
ก็ได้ครับ
เหรอไม่ได้โอ้ยอย่างนี้เหรอเขาคิด
ขยับตัว อะไรประมาณนั้นก็คือเราก็พยายามแบบเฮ้ยมันต้องกินปุยมุ้ยอย่างนี้
เกินปุยมุ้ย
ประมาณนี้ผมจะพูดประมาณนี้แล้วเขาชอบ
เขาชอบสิผมก็ชอบเนี่ยผมก็นั่งดูอยู่เนี่ยเพราะว่ามันตรงข้ามบุคลิกคุณไงดูแบดแบดแบบอยู่นี่เกินปุยมุ้ย
เขารู้สึกว่า
เกินปุยมุ้ย
แล้วไอ้พวกท่าเต้นเกินปุยมุ้ยเลยเนี่ยจนถึงทุกวันนี้ผมยังเต้นไม่เป็นเลย
เอาแล้วอย่าบอกว่าเขาเป็นคนช่วยคิด
ไอ้นี่เต้นได้
อ๋อไม่ผมไม่ได้คิดผมเต้นได้ผมเต้น
อ๋อเหรอแต่ว่าเต้นได้
แต่มัน
ได้
ไม่เชื่อหรอกจะเต้นได้ยังไง
เต้นได้
ดีแล้วพี่ดีแล้วดีแล้วที่ไม่เชื่อ
เฮ้ยไม่ได้
เดี๋ยวเรา
อันเนี้ยเขาเต้นตามน้องได้เลยแต่ปิงปองเอาไปเรียนมาอีก3 รอบก็ยังเต้นไม่ได้
เนี่ยผมเนี่ยอยากเห็นของเขามากกว่าเนี่ยตอนนี้เขาไปเรียนมา3
ใช่ป่ะ
รอบแล้วแต่เขาน่าจะเต้นได้นะจริงๆแล้ว
ยังไงซะตอนนี้คุณผู้ชมเขากำลัง inbox มาโอ้โหส่งหัวใจส่งอะไรต่ออะไรเข้ามาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะณตอนนี้นะก็แปลว่าคงจะต้องเต้นให้เขาดูแล้วล่ะ
ไหน ใช่ใช่
โอ้ยส่งของขวัญโอ้โหกุหลาบมาอีก 7-8 อันเหมือนไลฟ์เลยไหม
ไหน
เหมือนไลฟ์มาก
เหมือนไลฟ์มากเลย
ให้
เอาให้ร้องเองด้วยให้ร้องเองด้วย
สมกับที่ไปเรียนมา ให้สมกับที่ไปเรียนมา
จะเต้นได้ไหมล่ะครับ
อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุยเฮ้ยมันจะเกินปุยมุย
จำไม่ได้
ไปเรียนมา3 รอบ
โอ้โห
เขาจำไม่ได้คือเขาชอบจำไม่ได้เวลาแขกรับเชิญอะไรมาเนี่ยเขาก็จะจำไม่ได้
แล้วตอน ครับ อ๋อเหรอ
ใช่แล้วทุกครั้งเนี่ยเวลาเราจะบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถ่ายกับใครบ้าง
ครับ
มันนี้เราบีบไว้เหมือนส่งไปแล้วหลับเลยอ่ะไม่อ่านไม่อะไรเลย
แล้วเช้ามา
เช้ามาปุ๊บพอแขกรับเชิญมาสวัสดีครับวันนี้มารายการ น้องชื่ออะไร
อ๋อน้องชื่ออะไรบอกเข้าไป อย่างนี้เลย
ใช่
คุณจะไม่มีการแนะนำแบบนี้เพราะว่าเราไม่ได้อ่านไลน์ที่ส่งไปอ่าน
อ่านอันนี้แก้ตัวเลย อ่านบางทีจำไม่ได้
เขาจะมีคนบอกว่าคนที่ครีเอทีฟมากๆ memory จะน้อย
เขาจะไม่ค่อยจำ
อันนี้น่าจะเป็นไปได้คือแบบว่าเหมือนจะจำได้ณตรงนั้นอ่ะพอผ่านไปสัก
มีสิทธิ์
2-3 ชั่วโมงจะลืมเลย
ไม่แล้วบางทีไอ้นี่มันรู้ไงว่าผมกำลังเม่อๆมันจะโยนปึ้งมาแล้วพอโยนปึ้งมาบางทีเราตอบไม่ทันไงพอเปิดรายการปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่า
เหมือนเงี้ยเวลาเราเปิดรายการกันเนี่ยเห็นว่า อย่างเงี้ย อันนี้เขาบางทีเขาบอกอ้าวเขายังแบบ เหมือนมึงอยู่ไหนเนี่ย
ใจคิดอะไรอยู่
คือกะว่ามันน่าจะพูดจนจบเซตนึกออกไหมบอกว่าวันนี้เราอยู่กับรายการแข่งเสียงสูงเราเจอกับวันนี้น้องเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนึกว่ามันจะเป็นคนพูดจนหมดอะไรอย่างเงี้ยจนถึงเซตต่อไปอ่ะพอจะเริ่มแข่งแล้วเราค่อยพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยไงเราก็แบบอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเราก็ยืน
ครับ
ก็รอมันพูดจบแล้วก็แบบดุกดิกไปเรื่อยๆให้แบบกล้องมันดูแบบมีอะไรเคลื่อนไหว
มี active
นี่ตึ๊ก
อ๋อโยนมาเร็วโยนมาเร็ว
ไม่เราคิดว่าเขารู้ไง
มันเนี่ยแหละเวลาเติมของก่อนเข้ารายการก็เป็นอย่างเงี้ยมันจะช้าหน่อยอะ
ใช่ครับเติมของหลังรถ
เติมของหลังรถอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เวลาจัดของจัดอะไร
เออ
โอ้ย
แล้วเขารักสัตว์จริงป่ะ
โอ้ยจริงจริงจริง
คือผมอะเป็นคนชอบสัตว์ชอบเด็กพี่โน่
อ่า
แต่ว่าคนน่ะจะไม่รู้ใช้คำว่าไม่เชื่อดีกว่า
เห็นบอกมีถ้าสัตว์มันหลงมาหรือว่าขาดอะไรไปนี่เขารับเลี้ยงเลย
อ๋อ
คือผมไม่ได้รับเลี้ยงคือตอนนั้นนะมันมีแมวอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
ก็คือท้อง แล้วลุงอะอยู่บ้านผมว่าเฮ้ยลุงไอ้แมวตัวนี้ มันมาจากไหนก็ไม่รู้ กว่าจะได้คำตอบก็คือเขาก็ต้องโอ้ยสมัยแต่ก่อนปีต้องทำร้าน
โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิทโต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
แล้วลุงอะอยู่บ้านผมว่าเฮ้ยลุงไอ้แมวตัวนี้ มันมาจากไหนก็ไม่รู้ กว่าจะได้คำตอบก็คือเขาก็ต้องโอ้ยสมัยแต่ก่อนปีต้องทำร้าน โอ้ยสมัยทำร้านอย่างเงี้ยดีแล้วแมวมาหาหมามาสู่
อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะ
พอพูดอย่างนี้ปุ๊บจะทิ้งยังไงล่ะงั้นก็เดี๋ยวไปหาขนมอะไรมาให้ละกันทีเนี้ย
โบราณก็บอก ให้กิน
เด็กๆอ่ะมันก็เรามีค่ายเพลงอะไรพี่
ครับ
เด็กๆก็จะมาซ้อมเพลงกันมาทำเพลงกันมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะแบบอุ้ยพี่เอาขนมมาติดบ้านเลยทีนี้อยู่ที่บ้าน
ไม่ไปแล้วแมวถ้ามันมี
มันก็ไม่ไปไหนละ
คลอดแล้วทีนี้
ถ้ามีอาหาร
ของกิน
เริ่มคลอดปุ๊บเราก็ มันมีลูกแล้วนะลูกแบบตัวเล็กๆนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยปุ๊บแฟนผมบอกที่รัก
น่ารัก
คือถ้าจะเอาไว้อะ เราต้องดูแลมันนะแล้วเราจะไปไหนไม่ได้เพราะเดี๋ยวเราห่วงเขา
ครับ
นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือจะพากแมวออกไปจากผม
โอ้เขาก็กะว่าหาบ้านให้แมวอยู่แล้วไปหมดเลย
ใช่ ใช่ทั้งที่ผมเห็นตั้งแต่มัน
ก่อนมันมีลูก
คือเห็นมันแต่มันสาว
จน
เห็นตั้งแต่สาวๆ
ๆมันยังไม่ได้ผสมพันธุ์ออกมา
แม่งเอ้ยฟังสงกรานต์ไอวิวไปแล้วฟังลุงปองไอวิวบ้างครับ
เอาเลย
เหตุการณ์เดียวกัน
ครับ
คือผมก็โผล่ไปอ่ะต่อจากคำว่าแมวมาหาหมามาสู่ตอนนั้นก็พูดไปไม่ได้คิดอะไรก็แค่บอกมันดีอะไรอย่างเงี้ยผมก็ผ่านไปอีกวันหนึ่งกลับมาอีกที เฮ้ยอ้าว มีขนมแมวเลีย เป็นถุงเลย เฮ้ยยังไงวะอ่ะสักพักแมวก็เดินไปเดินมาอยู่ในบ้านอ่ะผมก็ไม่มีอะไร ผ่านไปอีกวันหนึ่งกลับมาถึงบ้านมันเปิดห้องอัดมาเอาแมวอยู่ในห้องอัด
โอ้มันเริ่มลุกลานเข้าไปในที่ทำงานละ
ลุกลานไอ้ลุกลานตรงนี้ไม่เท่าไหร่ใจผมก็แวบแรกโอ้สงสัยไม่รอดโดนตกแล้วเรียบร้อยโดนแมวตก พอออกมานั่งคุยกับมันคือที่ห้องอัดนะครับมันก็จะมีระเบียงด้านหน้าใช่ไหมเป็นโต๊ะแบบนั่งคุยงานกันเลยทั่วไปใช่ไหมก็นั่งอยู่สักพัก แฟนในส่งเขาก็โผล่มาที่รักเลี้ยงไม่ได้ตามที่มันพูดเลยนะ แต่ภาพคือเป็นงี้ นั่งเครียดๆแบบมันอะนั่งเครียดๆเริ่มแกะเล็บ
เครียด
เป็นท่านี้เริ่มแกะเล็บเริ่มเกายุกยิกยุกยิกยุกยิกก็แบบ เดี๋ยวเราก็ซื้อทรายแมวมาให้มันได้นี่นะ เป็นเสียงแบบเสียงในลำคอเสียงในลำคอ ผมก็แบบเหมือนเดิมผมก็นั่งดูบรรยากาศแล้วแบบไม่ได้นะที่รักแล้วเดี๋ยวเนี่ยพอที่รักไม่อยู่นะเดี๋ยวหนูก็ต้องเป็นคนเลี้ยงเองอีกเลยนี่ผมก็นั่งดูเฮ้ยเดี๋ยวซื้อทรายแมวให้เองก็ได้ผมก็
ไม่รอด ไม่รอดแน่
ไม่รอดแน่
คือมันผูกพันไงมันแบบมันเคยเห็นมันอยู่
แล้ว
<coughs> ใช่ใช่พี่ก็แล้วมันคลอดแล้วไงพี่เราก็แล้วแบบแล้วมันจะไปอยู่ไหนไง
เดียวมันไป ไปไหน
จะไปไหนสุดท้ายลงเอยยังอยู่
ก็ยังวนเวียน
ไป
ก็ยังวนเวียนอยู่
มาไงแมว
แต่ว่า
เพราะว่าแถวบ้านเขาก็รับเลี้ยง
มัน ประเด็นแต่ประเด็นสำหรับผมมันไม่ใช่เรื่องประเด็นรักสัตว์อะไรอย่างนี้ คนเราแบบหน้าโหดรักสัตว์มันไม่แปลก แต่บรรยากาศอะ
อ๋อบรรยากาศ
บรรยากาศต้องไปเห็นครับ
มันคือมันมีความเกรง มันมีความหวั่น มันมีความกลัว ว่าคำตอบจะผิด ไม่มองตาก้มหน้าแคะเล็บไปเรื่อย
ไม่ เรามีอะไรในใจหรือเปล่า
พี่เข้าใจสงกรานต์พี่เข้าใจ
เรา มันเป็นปมอะไรพี่
มันเป็นปมที่เรียก
เล่าให้ผมฟังได้
เหมือนกันเลย ค่อนข้างจะเข้าใจเลยอ่ะของที่เราอยากเอาเข้ามาเขาไม่ให้เขาบอกว่ามันเป็นหน้าที่รับผิดชอบของเขาถ้าเธอไม่อยู่ โอ้โหคราวนี้ลำบากแล้วใครเลี้ยงฉันหรือเธอโอ้ไอ้ตรงเนี้ยแหมอยากจะอยู่ดีๆเล็บก็ครุฑขึ้นมาเฉยเลย อยากจะแกะ
ระบายมันออกมา
ระบายมัน
กรีดออกมาสิกรีด
หงอยใช่ไหมวันนั้นหงอยเหมือนแมว
หงอยหน่อยหงอยหน่อย
โอ้ยเวลาร้องเพลงนี่ตัวใหญ่
ใช่
พอคุยเรื่องนี้ปุ๊บมันหดเหลือเท่ามิกกี้เมาส์
มันผู้ชายโหดร้ายใช้ได้นะเนี่ย โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่
มหาชนคนไม่
สนิท
สนิท
มีอยู่คนหนึ่งในสองคนนี้กินกาแฟแทนน้ำได้เลยคือ
ครับไอ้นี่ครับ
สงอีกแล้ว
กินกาแฟเยอะขนาดไหน
ผมว่ามันกินวันละเป็นลิตรอะ
คือกินกาแฟดำเหรอหรือกาแฟอะไร
กาแฟดำครับกินทั้งวันกินแทนน้ำอะ
แล้วคุณหลับได้
หลับปกติพี่
ร่างกายมันชินไงคนกินกาแฟบ่อยๆอ่ะมันกินแล้วบางทีกินแล้วง่วงด้วยซ้ำไป
ใช่ผมกินแล้วง่วงพี่ผมกินแล้วกินเพื่อให้หลับด้วยซ้ำ
กินแล้วง่วงด้วยซ้ำไป
จริงเหรอ
ใช่พี่
หมายความว่าจริงๆแล้วกาแฟเนี่ยถ้าเกิดว่ามันกินเยอะซะจนเกินไปเนี่ยไม่มีผลกับการตื่นแล้ว
ใช่เพราะคาเฟอีนมันทำงาน15นาทีเองจริงๆอ่ะ
ไม่มีผล ใช่
แล้วพอกินไปมากๆกินเข้าไปมากๆร่างกายมันจะดื้อ
ครับ
พอมันดื้อปั๊บมันไม่มีผลต่อการตื่น
ใช่ไม่มีผลเลย
โอ้ไม่มีผลกับการนอนของเขาเลย
ไม่ม
ไม่มี
นอนคุณภาพไหม
ีครับ ก็ค่อนข้างคุณภาพเพราะว่าผมเคยไปดูว่าจริงๆการนอนของพวกเราเนี่ยถ้านอนให้คลีนจริงๆอ่ะ
ครับผม
สายตาต้องไม่กระทบแสงเลยพี่
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ต้องปิดม่านให้มืดอย่างเงี้ยเหรอ
นั่นคือการนอนที่ถูกต้อง
ปิดหาผ้าปิดตามาได้เลย
โอ้แล้วจะดีขึ้นกว่าเดิมอีก
ภาวะหลับลึกของเราจะสูงขึ้น
จริงอันนี้เรื่องจริงอันนี้ทางการแพทย์เลย
ใช่
หมายความว่าคุณมีไอ้นาฬิกา
ก่อนหน้านี้ผมนอน8ชั่วโมงปกติใช่ไหมพี่
ครับ
ภาวะหลับลึกผมมีแค่ครึ่งชั่วโมงเอง8ชั่วโมงนะนอน8ชั่วโมง
เออว่ะน้อยมากเลยนะ
น้อยมากแต่พอเราหาผ้าปิดตามาปิดใช่ไหมพี่เพราะว่าพอตาเราไม่ได้กระทบแสงเงี้ยไม่ว่าพี่จะนอนกี่โมงอ่ะหมายถึงว่าพี่ทำงานจนดึกแล้วนอนเช้าหรืออะไรเงี้ยพอตาไม่กระทบแสงแล้วมันสามารถหลอกร่างกายได้ว่า เราพักผ่อนภาวะหลับลึกเราจะสูงขึ้นประมาณ2ชั่วโมง
โอ้โห ดีดีดี
ใช่
อันนี้เขาจำไปใช้บ้างไหม
ไม่มี
มีแล้ว
แต่ปิงปองหลับง่ายไม่ใช่เหรอเห็นบอก
จริงๆผมค่อนข้างหลับยาก
อ๋อเป็นคนหลับยาก
ทุกวันนี้นะครับค่อนข้างหลับยากแล้วก็หลับไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่
เวลา
เป็นยังไงหลับไม่
ก่อนนอนเขาจะชอบตีลังกาไง เขาชอบตีลังกาก่อนอ่ะไหนลองทำให้ดู
ฮะอะไรครับเนี่ย
คุณจะตีลังกาก่อนนอนทำไมอะพี่ปอง
มันยังไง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 
ผมไม่เคยตีลังกาก่อนนอน
ไม่ใช่นี่รายการเขาไม่มานั่งเมคเครื่องเรื่องขึ้นหรอกคุณตีลังกาเพื่ออะไร
จริงพี่ คุณเนี่ยก็เพื่ออะไร
เพื่ออะไร
ก็เพื่อสุขภาพดีทุย
คือคุณนอนไม่ดี
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ผมยอมมาแล้วผมเชื่อมาแล้วผมก็ไปซื้อผ้าปิดตามาใช้นอนแล้ว
แล้วดีขึ้นไหม
ก็เหมือนจะดีขึ้นแต่ว่าผมเป็นคนนอนตะแคงไงผลสุดท้ายก็คล้ายๆเดิมเพราะว่าพอเวลานอนไปสักพักยังไม่ทันจะหลับดีเลยอันนี้ยังไม่เคยเล่าให้มันฟังลองซื้อมาแล้วพอนอนไปสักพักผ้าปิดตามันเบี้ยว
ครับ มันก็จะเปิดตาเรา
ใช่
ข้างหนึ่ง
ใช่กลายเป็นโจรสลัดมันมีอยู่ข้าง
โอ้โหอยู่ดีๆแล้วก็เริ่มตีลังกาเป็นแจ็คสเปโร่
อ๋อนี่เป็นเหตุผลของที่ตีลังกาเมื่อกี้เหรอ
อ๋อมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดนอนตะแคงไอ้ผ้าปิดตามันจะหลุด
ใช่มันก็ยังแบบว่ายังตื่นง่ายเหมือนเดิมแต่ถ้า
นี่หาวิธีแก้ปัญหาอยู่บอกให้ไปเอากาวร้อนมาหยอด
แล้วแปะไป
แปะเข้าไป
มันจะดีนะ <laughs> ทุย
แต่คุณเป็นคนขี้แกล้งจริงป่ะ
จริง
เขาแกล้งอะไรบ้างเขาแกล้งอะไรบ้าง
เออ
โอ้เขาแกล้งทุกคนรอบตัว
รอบตัวเลยใช่ไหม
ไม่
ก็มีอยู่ทีนึงแต่อันนี้มันเป็นการแกล้งแบบน่ารักน่ารักปรารถนาดีอะไรอย่างนี้ปีที่ผ่านมาผมมีอาการป่วยซึมเศร้า
ครับ
อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ช่วงสิ้นปีช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบอาการผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยไอ้นี่มันก็เหมือนรู้ว่าแบบเฮ้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่ควรปล่อยให้อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยอยู่ดีๆก็แบบเราก็ คืนเขาดาวอ่ะเราก็ จริงๆก็ตอนนั้นก็ไม่ได้อะไรหนักมากแล้วนะมันก็เริ่มช่วงนั้นเริ่มดีขึ้นแล้วก็กะว่าก็ ทำงานหนักมาทั้งปีคืนนี้จะนอนข้ามปีไว้ สบาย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 อะไรอย่างเงี้ยไอ้นี่ก็ลุง
กะว่าไม่ได้ทำอะไร
วางเปล่า ฮะ
ไปไหนหรือเปล่าถามว่าไปไหนหรือเปล่า เขาบอกว่าไม่ได้ไปไหนอยู่บ้าน
แล้ว
ออกมา ออกมา
เราก็ไปตามให้เขาออกมา
ออกมาคือออกมาสวนพึ่ง มาสวนพึ่งมีเล่นใกล้ๆแล้วก็เล่นจะได้อยู่กันครบๆเขาดาวพร้อมกันกับไอ้เอ้ยด้วย
ไปเที่ยว
แล้วเราไปไหม
ก็ไป
จากกรุงเทพเลย
จากกรุงเทพ
ใช่ จำได้แบบ เย็นๆอ่ะเย็นเย็นๆเลยอ่ะเราก็แบบเอ๊ะเดี๋ยวพวกเล่นกันกี่โมงนะ ฮะ ไปทันเหรอ
4 ทุ่มมาทานบอกทาน
เออ ลุงมาเลยลุงออกมาเลยเนี่ยออกมาตอนเนี้ยทัน
มาเลยมาออกมาเนี่ยแทนที่จะออกมาเลยมัวแต่ถามกูเนี่ยมันไม่ถึงทีออกมาเลย
อะไรประมาณนั้นเราก็แบบ
แล้วพอไปถึงแล้วไงต่อ
ก็ไปถึงมันก็เหมือนแบบ อันนี้จริงๆมันก็ไม่เชิงแกล้งไงมันก็คือเหมือนแบบมันก็คือโปรเทคเราแหละกลัวว่าแบบเอ๊ะถ้าอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะมีอะไรเลยเถิดเปล่าอยู่ใกล้ๆกันไว้ก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยมันก็ลากมาปุ๊บไอเราก็แบบอ่ะโอเคก็ดีก็ดูมันเล่นคอนเสิร์ต
ครับ
ดูเอ้ยดูลูกหลานเราเล่นคอนเสิร์ตด้วยอะไรเงี้ย สักพักหนึ่งไอ้นี่มันขึ้นไปบนเวทีเอาขอเสียงให้พี่ปิงปองศิลศักดิ์
เอา
เอ้า
ก็ใครจะไปรู้ก็ยืนเห็นยืนยิ้มกุ้มกิ่มก็เอาอยากแจมหรือเปล่า
สายตาคุณส่งเปล่าทำไมไม่เชิญทำไมไม่เชิญนี่ไงใช่ไหมเราอ่านเกมเราเห็นเขามองอยู่
เนี่ย ก็เห็นเนี่ย เราเห็นยิ้มกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มเราก็
ไม่ต้องเชิญก็ได้เพลงคนละทางกันเลย
โอ้เห็นยิ้มกุ้มกิ่มกุ้มกิ่ม
กุ้งกิม
อ้าวอยากอ้าวมาเชิญมาเสีย
อ้าวอยากแจมอยากแจมแน่ๆเนี่ย
แล้วเห็นบอกว่าให้ไปเล่นกีตาร์ด้วยอีก
เนี่ยแหละปัญหาถึงได้ไม่อยากขึ้นไง
ใช่
ให้ขึ้นไปร้องเพลงยังพอไหวเอาให้ขึ้นไปเล่นกีตาร์กับเพลงที่ไม่เคยเล่นเลย
ใช่ครับผม แล้วมันก็หันมาแบบเนี่ยขอเชิญพี่ปองศิลศักดิ์ขึ้นไปไม่ได้มีแค่เราเหวอนะ คือหันไปดูวงมันก็
วงก็ตกใจ
ใช่
วงก็ ละ
จะเกิดอะไรขึ้น
คนละแนวไงคนละแนวไงคนละแนวไง
ไม่แล้วตอน
ถ้าปิงปองจะเลือกเพลงของแบบแนวปิงปอง
เออ
วงก็บอกก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ
เออ
ไอ้จังหวะนั้นผ่านไปไม่เท่าไหร่เรานึกว่าจบแล้ว
ครับ
เดี๋ยวต่อไปนะครับก็จะเป็นเพลงเซตนี้นะครับซึ่งเดี๋ยว ลุงปองนะครับเดี๋ยวจะมาเล่นกีตาร์ฮะ แล้วฮะแล้วมันก็หันมาลุงเพลงนี้มันคืออันนี้นะแต่ว่า arrange มันจะไม่เหมือนเดิมนะลุงตามวงไปแล้วกันแล้วมันก็ สะพายกีตาร์ให้ผมถอดกีตาร์มาแล้วผมก็ถือตรงนี้แล้วหันไปมองอันดับแรกเลยผมหันไปมองมือกีตาร์มันก่อน
ครับ
หันอยู่ฝั่งนู้นแล้วแบบหันมาอย่างเงี้ย ตอนวัยรุ่นไงเราเคยผ่านประสบการณ์แบบนั้นมาไงที่แบบเอ้ยเป็นคนทำเหรออะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบไม่เชื่อว่าแบบเป็นฝีมือเราอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีแบบโหตกใจทำเหรอเนี่ยเก่งเก่งนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบยังไงก็ไม่เชื่อหรือพอรู้แล้วเป็นเรายิ่งไม่พอใจ
เราวางแผนไว้ไหมหรือว่าเราได้น้องอยู่ในค่ายปุ๊บแล้วเราค่อยดีไซน์เพลง
โอ้ เขาเลือกของเขาเอง คือแบบสักพักเนี่ย
อ๋อ ระบายออกมาระบายออกมาไอเนี่ยที่มันเก็บอยู่ข้างในลึกๆอ่ะพูดออกมาเลยเต็มที่อย่าไปแคร์เพื่อนเราเพราะว่าอันเนี้ยมันเก็บอยู่ข้างใน ดูก็รู้ว่ามันแบบว่าไปว่าไป
ออกแนวเสียม
<laughs>